เฮ้ยถนนสร้างไอ้พ่อมึงเดินเลยไง
ผมขอบคุณเฮียที่ให้เงินทุนผมมาขายซาลาเปา และผมสัญญาว่า ผมจะไม่กลับไปถนนสายนักเลงอีก ซาลาเปาครับซาลาเปา มาแล้ว
ซาลาเปา
อุ้ย เอาขี่ลูกเลยครับ
ไม่ซื้อ
อุ้ย
อย่าให้กระเทยโมโหนะรถเดี๋ยวนี้
เป็นกระเทยแล้วมีเงินเดือนไหม
ไม่มี
ไม่มีทำไมไม่ลาออกแล้วมึงจะเอาเงินเดือนที่ไหนแดกอะ
เฮ้ยแปะขายอะไรวะ
เรือหางยาวมั้ง
งั้นมึงจ่ายมาค่าคุ้มครองห้าสิบบาท
เฮ้ยกูโตแล้วกูดูแลตัวเองกูไล่ไม่ต้องมาคุ้มครองกูหรอก
เล่นลิ้นไหนแปะ
ถ้ากูเล่นลิ้นได้เมียกูไม่หนีไปหรอก
จ่ายค่าแผงก็ได้
แผงเฮียอะไรกูไม่มีแผงกูมีแต่รถเข็ง
เข็นเขินเฮียอะไรก็ต้องจ่ายค่าที่ของกู
มีโฉนดมายืนยันไหมว่าเป็นที่ของมึง
ไม่ไม่ไม่ให้ก็ออกไปเลยไป
ถ้ากูออกแล้วกูก็ออกไปแล้วสิข้างนอกฝนมันตก อย่ามาดูกูนะเว้ยปีนี้กูเป็นเจ้าเพศกูไม่กลัวใครนะเว้ย
ยี่ห้าเลยเป็นเจ้าเพศ
ห้าห้าเว้ย
แกจะเข้าโรงอยู่แล้ว
เฮ้ยมึงกินซาลาเปาไหมเดี๋ยวกูเลี้ยงกูเข้าไปซื้อให้ในเซเว่นนี่มีไข่เยอะเลย
วันนี้กูไม่กินแล้วซาลาเปา
แล้วมึงจะกินอะไรอ่ะ
กูจะกินเลือดมึงเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกตั้งแต่เช้าอ่ะกูจะได้เอาของเพื่อนเมียกูมาให้ไอ้เหี้ยมาเป็นเครื่องแตกเลยกูใส่ถุงมาให้เขาเลย
ไม่ใช่เลือดปะนั้น
คือรถคันนี้เนี่ยเขาทำประกันใหม่ๆแล้วทีนี้รถเขาเนี่ย ขับไปที่ห้างเขาขับวนมาถึงชั้นใต้ดินพอถึงชั้นใต้ดินเสร็จปุ๊บรถเขาชนกับแท็กซี่ก็เลยเคลียร์ไม่จบครับ
อ้าวทำไมถึงเคลียร์ไม่จบล่ะครับ
คือรถคันนี้เขาทำประกันชั้นหนึ่งแต่ไม่ได้ทำประกันชั้นใต้ดินไว้
แล้วอ๋อ
เจ๊กจะมาทำอู่รถเนี่ย มันทำยากนะครับ
ผมทำไร่ครับ
ทำไร่เนี่ยมันก็สวนทำไร่ครับพวกการทำไร่ไถนาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันคนละอย่างครับเพราะนี่มันเป็นอู่ซ่อมรถครับ
ผมทำรถไร่
รถไร่เนี่ยมันเป็นรถพวกคูโบต้ามันเป็นรถที่ใช้ประมาณ ห้าหก ล้อ
ค่ะมันเล็กนิดเดียวเองนะคะ
โอ้ย ไม่เล็กหรอกครับ นี่เป็นตรงไหนทุบมาบวมขนาดนี้ครับแผลนี้
อาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะ
โอ้ยทำไมไม่เอาวันนี้เลยล่ะครับ
เสร็จทันเหรอคะๆกี่นาทีอะคะ
แป๊บเดียวเสร็จทันแน่ โอ้ยไอ้พวกนาทีไม่ต้องถึงไม่ต้องนับ
ทำให้นะคะ
อ๋อ ทำแน่แน่
แทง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 
อีโมเอ้ย
เฮ้ย เป็นก็บอกเพลงละพิงอ่ะ
มันร้องไงครับ
อีปีเอ๋ยแม่ชายทองสองพง
หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม อะไรอะไรอะไรยิ้มไม่หวาน
ไอ้เหี้ยมันท่องฮุกฟังไม่ไล่เลย
ถ้ากูไม่ตายกูก็ไม่ขาย
ขายเหอะอูเก่าให้เก็บไว้ทำไม
เออเดี๋ยวครับจริงๆแล้วเขาบอก
เฮ้ย
มีไส้อะไรบ้าง
มีไส้ตังมีไส้อั่วมีไส้แห้งมีไส้คางคดเจ็ดจดเจ็ดเหรียญเย็นกากเย็นเกลือเมียทวดไส้เลย
เฮ้ยซาลาเปาหรือทศพลวะ
มือมึงน่ะมันสกปรกนัก กับใบหน้าของกูไอ้ทัด